สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้จ้าเราอยู่กับช่องเชฟ channel กับ ครูสุดสวยนั่นเอง ฮ่าฮ่าฮ่าพูดไปเรื่อย ก็วันนี้นะคะเราก็ทำ โรงเรียนนะคะทุกคนเราจะมาเปิดโรงเรียนอนุบาลและโรงเรียนประถมกันเนาะ นั่นก็คือห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะ เราจะเรียน ถึงพักเที่ยงนะ เพราะว่ามันเป็นที่เรียนนั่นเอง มันก็จะให้นักเรียนนั่งเรียนมีกี่คนก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าโรงเรียนก็มีแบบ นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวคุณครู ขอ นั่งเขียนกระดานรอนักเรียนแล้วกันนะจ๊ะ พอนักเรียนเขาจะได้ทำความสะอาดกระดานก็ได้ ลบกระดานลบกระดาน รอนักเรียนมา สวัสดีค่ะทุกคน มีมี่เองนะ วันนี้มีมี่ จะไปโรงเรียนแล้วเพราะว่าจะไปโรงเรียนสายวันนี้ต้องไปโรงเรียนอีก มีมี่อยู่ป.1 แล้วนะ เดี๋ยวมีมี่ปั่นจักรยานไปโรงเรียนก่อน เพื่อนๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีมี่จะมาหรือยังมีมี่ยังไม่แน่ใจ คุณพ่อคุณแม่ของมีมี่ เห็นโรงเรียนเปิดใหม่ คุณพ่อคุณแม่มีมี่ก็เลยสมัครให้นี่มีมี่ก็อยู่ป.1 แล้ว เพื่อนๆมีมี่ยังไม่มาเลย เดี๋ยวมีมี่ ไปนั่งเรียนก่อนนะทุกคน โรงเรียนใหม่สวยมาก คุณครูกำลังลบกระดานอยู่เลยอ่ะ คุณครูคะใครมานะ อ้าวมีมี่มาโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลยเหรอจ๊ะ มาแต่เช้าค่ะพอดี หนู รีบอาบน้ำแต่งตัวนะคะเพราะว่ากลัวมาเรียนไม่ทันไม่ต้องกลัวมาเรียนไม่ทันหรอกจ้ะโรงเรียนอะเปิดตลอดเลยรอนักเรียนทุกคน อ๋อค่ะคุณครูไปนั่งที่ได้เลยนะจ๊ะนั่งตรงไหนก็ได้เลยแล้วแต่มิมี่เลยนะ ค่ะขอบคุณค่ะ วิครูที่นี่ใจดีจังเลยอ่ะดูจินั่งตรงไหนก็ได้ด้วย นั่งตรงไหนดีนะ เราคิดว่านั่งตรงต้นไม้ตรงนี้ก็น่าจะดีนะ นั่งตรงนี้เลยละกัน รอเพื่อนมาแค่นี้ก็จบแล้ว โอ้ยแกดูดิมีโรงเรียนเปิดใหม่ด้วยอ่ะไปดีกว่านะ ไปโรงเรียนเปิดใหม่อ่ะดีกว่าอีก ไปกันเถอะ รีบวิ่งก่อนที่จะ อันนี้สักคดีนะ ไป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 เข้าเรียนเข้าเรียน เข้าเรียนเข้าเรียนกัน คุณครูค่ะมาแล้วค่ะคุณน้ำสวย อ้าวพวกเธอมาสายกันอีกแล้วนะจ๊ะพวกวัยรุ่น โอ้ยก็มาสายประจำขอโทษทีนะคะ
ไม่ต้องเป็นแฉ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งค่ะคุณครู ไปนั่งสิทุกคน โอ้ยมึงจะไปนั่งโต๊ะครูทำไมเนี่ย ผมกระเทิดกับ ก็ผมเห็นเพื่อนนั่งโต๊ะครูผมก็เลยนั่งตาม ไปนั่งเดี๋ยวนี้เลยไป ไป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 นั่ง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  มาแค่ไหนก็แค่นั้นแล้วเนาะ ไปนั่งได้แล้วผู้ชายคนนี้ เอาเราจะนักเรียนเราจะมาแนะนำตัวกันก่อนนะจ๊ะ เริ่มจากคนนี้ก่อนเลยหนูชื่ออะไร หนูชื่อนานาค่ะ จ้า และเธอล่ะจ๊ะพ่อหนุ่ม ผมชื่อคอปเปอร์ครับ จ้า แล้วหนูล่ะจ๊ะ หนูชื่อ จีค่ะ แล้วหนูคุณละจ๊ะ หนูชื่อ เมย์ค่ะ
เทวดา
จ้าแล้วอีกคนละจ๊ะ
ชื่อเทวดา
ห
ชื่อเทวดา
นูชื่อมิมี่ค่ะ จ้า งั้นเราแนะนำตัวกันแล้วเราก็จะมาเรียนกันเลยนะจ๊ะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องการบวกเลขนะทุกคนทำตามนะจ๊ะ เดี๋ยวครูเอาปากกาแป๊บนึง ครูได้ปากกาแล้วเขียนก่อน ครูเขียนเสร็จแล้วจ้ะนักเรียน ใครตอบได้ออกมาตอบเลย ไม่งั้นครูจะชี้ตัวนะจ๊ะ โอ้ยจะตอบมาเลยดีนะ โอ้ยยิ่งทำคณิตไม่เก่งอยู่ด้วยอะ เร็วๆนะจ๊ะนักเรียน เร็วนะ ฮะรู้แล้ว ครูคะหนูตอบได้ค่ะ ตอบได้วิ่งออกมาเลยจ้า ค่ะคุณครู กับกาเขียนเสร็จแล้วค่ะครู ครูดูก่อนนะ ชีได้ชีได้นั้นที่จ้ะ เขียนตามครูเลย เขียนเขียนเขียน มิมี่จ๋าไปพักได้เลยนะจ๊ะเพราะมิมี่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ๆเขาตามไปนอนนะจ๊ะ ทำไมพี่ๆเขาต้องนอนด้วยนะ เป็นไรหรอ โอ้ยของเต็มเลยอะแต่ยังไม่หิวอะยังไม่กินแล้วกันเนาะ ตอนนี้ง่วงนอนมากเลยอะ เรียนถึงเย็นถึงเที่ยงนั่นแหละ คุณครูบอกว่าให้ไปนอนข้างบนโอ๊ยกดผิด ดูที่นอนดีกว่า ไปเลย สวยอ่ะ มีมุ้งให้นอนด้วย แต่ไม่อยากนอนคนเดียวนะดิอยากมีเพื่อนนอนด้วยจัง ชวนพี่ๆเขามานอนดิ แต่งตัวก่อนแล้วกัน นี่แหละใส่ชุดนี้แหละชวนพี่ๆเขามานอนดีกว่านะ พี่ๆนอนกับหนูหน่อยนะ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  นอนกับหนูแค่ หนึ่งวันเองนะนะนะก็ได้จ้าพี่ๆก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะพี่ตามหนูมาเลย พี่ดีๆนะ โอ้พี่คนนึง พี่ถอยสิถอยหนู ถอยหนู พี่อย่าเบียดอย่าเบียดอยู่เฉยๆสิ พวกพี่จะดันหนูทำไมไม่งั้นหนูจะไม่ให้พวกพี่มานอนด้วยเลยนะ ก็ได้ โอ้ยพี่คนนี้ทำไมไม่เดินตามมันเล่า โอ๊ยต้องให้มันอุ้ม หนักก็จะไปฟ้องครูน่ะ ฟ้องครูน่ะ พวกพี่ขึ้นมาแล้วนอนกันเลย อย่ากวนด้วย น้องจะนอนอันนี้ ใครจะนอนกับหนู โอเคพี่นอนก่อนหนูเยี่ยมมากเลย แล้วพี่อีกคนไปไหนอ่ะ เขาไปนอนข้างล่างกันหรือเปล่าจ๊ะ พี่นอนกับหนูก็ได้ ทุกคนนอนกันแล้ว อ้าวพี่กับมิมี่ก็นอนแล้วเนาะ ฉันนอนดีกว่า ก็เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเกมนี้นะคะ ก็สามารถโหลดได้นะ มันชื่อว่าเกม Sakura School นะคะ ก็น้องๆนะคะ หรือพี่ๆนะคะ อยากให้สร้างอะไรอีก หรือว่าทำคลิปอะไรอีกเนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ